ได้ยินเสียงอะกะตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยกะมันก็เปลวไฟลุกจะโลโลห้องปีห้องน้องลูกพอกะ
เปลวเพลิงที่โหมไหม้อาคารกลุ่มเรือนไม้เจ็ดหลังด้านปีกขวาที่เคยเป็นพื้นที่สปาของโรงแรมดาราเทวีในชุมชนโบกครกตำบลท่าศาลาในเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ตีสองถึงเช้านี้ซึ่งไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อาคารไม้และของสะสมมากมายวอดวายเสียหายเกือบทั้งหมด
ได้ยินเสียงแล้วก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยกะ
อืม
อืมก็มอกตีหนึ่งไปหนึ่งกึ่งเกือบตีหนึ่งสี่สิบห้าห้าสิบน่ะ
อืม
อืมแล้วก็ มันก็เปลวไฟลุกจะโลโลห้องปีห้องน้องลูกพอกะ
ครับ
อืม
ไฟแห้งครับนั้น
โอ้แห้งขึ้นไปป้าวุ่น
ครับด้านหลังเราก็จะเห็นความเสียหายของอาคารสปาของโรงแรมดาราเทวีที่ถูกเพลิงไหม้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับหลังจากผู้ดูแลพื้นที่รวมทั้งรปภบอกว่าในขณะเกิดเหตุไม่มีบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่และระบบน้ำระบบไฟก็ถูกตัดมาหลายปีแล้วครับ กลุ่มอาคารเรือนไม้สไตล์ล้านนาที่เคยเป็นสปาหรูซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโรงแรมแทบไม่เหลือสภาพผู้ดูแลพื้นที่ยืนยันว่าพื้นที่ส่วนนี้ปิดการใช้งานมาหลายปีแล้วหลังโรงแรมปิดกิจการและขายทอดตลาดมานานกว่าสี่ปีโดยตัดระบบน้ำระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วในคืนเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่โรงแรมอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุสี่คนรวมทั้งรปภคนนี้ซึ่งเล่าว่าชาวบ้านแจ้งว่ามีเปลวเพลิงไหม้บนอาคารไม้ซึ่งยืนยันไม่พบบุคคลภายนอกเข้ามา
ครับ ไม่มีแล้วครับ คือเห็นอยู่ข้างหน้าผมคิดว่าเป็นสปอตไลท์ คิดว่าเป็นสปอตไลท์ใส่มันฉายขึ้น ผมก็เรื่องดูสักคำแล้วก็คุยกับไอ้ลูกบ้านที่เขามาบอกนะ
เป็นอาคารสปาเดิมที่ไม่ได้ใช้งาน
ครับแล้วตอนนี้เราเราแล้วปกติไฟเฟยนี่เราตัดหรือว่ามีการใช้ไฟไหมครับ
อ่าตอนนี้น้ำไฟระบบสาธารณูปโภคอาคารนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อเบื้องต้นนี่ทางทางผู้บริหารโรงแรมนี่ตั้งข้อสังเกตไว้ยังไงบ้างไหมฮะ
เอ่ออันนี้เราต้องอาศัยกองพิสูจน์หลักฐานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าครับเพราะว่าเรายังไม่อยากพูดเลยมากตอนนี้
โดยไฟที่ยังคุกรุ่นทำให้ตำรวจยังไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดได้แต่พบต้นเพลิงน่าจะมาจากอาคารหลังซุ้มทางเข้าเพราะได้รับความเสียหายหนักสุดก่อนจะลุกลามเบื้องต้นสาเหตุเป็นไปได้ทั้งระบบไฟฟ้าและฝีมือคนซึ่งจากการตรวจสอบทางโรงแรมไม่ได้ทำประกันอัคคีภัยไว้
ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะของเดิมไม่มีนะครับแต่ของใหม่เนี่ยมีการเชื่อมต่อ หรือมีการพ่วงต่อหรือเปล่าเนี่ยเราเราก็ต้องดูตรวจสอบก่อนนะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่า ในส่วนของอาคารภายใน เราตัดข้อสงสัยนี้ไปได้แล้วก็จะเบนไปในส่วนของบุคคล ต่อครับ
แต่ชาวบ้านในชุมชนที่อยู่ติดกับโรงแรมดาราเทวีส่วนหนึ่งเชื่อว่าอาจจะเกิดจากอาถรรพ์ทำให้เกิดเหตุไม่ปกติกับโรงแรมแห่งนี้มาหลายครั้งตั้งแต่ก่อสร้างเพราะมีการนำไม้ที่ใช้ก่อสร้างมาจากหลายที่และสะสมของเก่าไว้มากมายรวมทั้งการจำลองวัดไหลหินที่ลำปางมาไว้ในพื้นที่โรงแรมจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน
เจ้าบ้านส่วนหนึ่งก็ก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะ เออว่า เพราะอย่างไปเอาของเก่าๆอย่างที่ไหนมาบอกว่าเอามาเข้ามา คือเขาเจ้าของเปิ้นมาถือเนาะตอนนั้นพ่อเป็นพ่อหลวงบ้านอยู่นะ ของต่างๆที่เปิ้นซื้อเข้ามาเนี่ย เก่าแก่ทั้งนั้นต้นไม้ใหญ่ๆแบบ เก้าคนสิบคนโอบอะ
สำหรับโรงแรมดาราเทวีเคยเป็นโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของไทยและมีชื่อเสียงไปทั่วโลกโดยเฉพาะความงดงามของสถาปัตยกรรมล้านนาที่สร้างบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ในเมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่ปี สี่ห้า ด้วยมูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาทเปิดให้บริการในปี สี่เจ็ด ก่อนขาดทุนสะสมจนประกาศปิดกิจการช่วงโควิดระบาดเมื่อปลายปี หกสาม และต้องขายทอดตลาดซึ่งมีกลุ่มทุนหลายกลุ่มเข้าประมูลช่วงชิงโรงแรมแห่งนี้หลายครั้งจนกลายเป็นมหากาพย์จนได้ผู้ชนะการประมูลในปี หกเจ็ด และเพิ่งเริ่มพัฒนาพื้นที่เมื่อสองเดือนก่อนและเตรียมปรับปรุงโรงแรมแต่เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ขึ้นก่อน มนตรีตระกูลสมบัติ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน